สอง กราบสาม ที่หมอให้กราบพ่อกับแม่สามครั้งแบบแบมือเหมือนกราบพระนั้น เพราะว่าพ่อกับแม่คือพระอรหันต์ในบ้าน การกราบพ่อกราบแม่จึงต้องกราบเหมือนพระเอาหันมาทางคุณแม่ เอากราบคุณแม่นะครับ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม จำเขาไว้นาคเอ้ยจะเดินทางไปไหนใกล้ไกล นะกราบคุณพ่อคุณแม่ แล้วขอพรจากพ่อจากแม่ นั่นแหละคือพรของพระอรหันต์ นั่นคือพรของพระพรหมนั่นคือพรของ เทวดานะนาคนะ เอามานาคกราบพ่อกราบแม่เสร็จแล้วเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายและทุกท่านที่มาร่วมพิธีทำขวัญในวันนี้จงตั้งใจประนมมือขึ้น จะให้นาคทั้งหกนาคนั้นได้กล่าวขอขมา และให้ท่านนั้นได้อโหสิกรรมให้กับนาคเพื่อให้นาคเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนที่จะบวชในวันพรุ่งนี้ เอานาคเอกถือไม้และนาคทั้งหกนาคตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้า เคยสบประมาทพลาดพลั้ง ต่อคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา และทุกท่าน ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา และทุกท่าน ได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ที่จะบวชในวันพรุ่งนี้ จงกล่าวถึง ซึ่งพระนิพพาน ปัจจโยโหตุ
ท่านอโหสิกรรมให้กับนาคทั้งหกนาคจงยกมือขึ้นสาธุพร้อมกันครับสา ธุ เป็นอันว่านาคทั้งหกนาคเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเอานาคเอ้ยตั้งใจบรรจงกราบไปตรงกลางระหว่างคุณพ่อคุณแม่อีกสามครั้งนะนาคนะ คุณพ่อคุณแม่ก็ขอให้พรกับลูกจำไว้นาคเอ้ยจะเดินทางไปไหนใกล้ไกล ขอพรจากพ่อจากแม่นั่นคือพรของพระอรหันต์นั่นคือพรของพระพรหมนั่นคือพรของมหาเทพวงเทพเทวารักษ์ นาคเอ๋ยเมื่อนาคกราบพ่อกราบแม่เสร็จแล้วตั้งใจประนมมือเข้าไว้ และช่วงลำดับต่อจากนี้ไป จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำขวัญนาคแล้ว สิ่งใดที่หมอจะพูดต่อไปนี้ จะมีประโยชน์มากน้อยเพียงไร เปิดพัดลมได้แล้วจ้า เปิดพัดลมได้เลยครับ ไปรายชื่อหน้าไปไหน เอาหน้าเอาหมอนออกเลยครับ เอาหน้ากลับหลังหันไปหาคุณพ่อคุณแม่ นะนาคเอกนี่มี ห่อขวัญอุ้มห่อขวัญเข้าไว้ด้วย ส่วนนาคองค์อื่นถือกลวยดอกไม้ไปด้วยนะครับส่วนนาคเอกนี้นะครับ อุ้มห่อขวัญเข้าไว้นะครับประนมมือไม่ต้อง ถือกลวยดอกไม้ เอานาคนั่งคุกเข่าขึ้นนะลูกนะคุณพ่อคุณแม่นั่งชิดๆกัน คุณพ่อคุณแม่นั่งชิดๆกันแล้วคุณพ่อคุณแม่ประนมมือเข้าไว้ เอานาคทุกๆนาคนั่งคุกเข่านะนาคนะ เอาเฉพาะนาคเอกก่อนนาคที่มีห่อขวัญนะลูกนะ เอานาคถือห่อขวัญนะลูกสองมือเลย แล้วยกห่อขวัญให้พ้นศีรษะครับ1 2 3เอาน้อมยื่นให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่รับห่อขวัญครับ ประนมมือเข้าไว้ เอานาคท่านอื่นยื่น กรวยดอกไม้นะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่พร้อมๆครับ1 2 3 เอาละคุณพ่อคุณแม่เอากลวยดอกไม้ ใส่ไว้ในพาน นางเอกไม่ต้องนะครับ เอานาคเอ้ยเอาพานออกนอกๆเลยครับอย่าขวางหน้า เอาคุณพ่อคุณแม่พนมมือเข้าไว้ เอาให้นาคทั้งหกนาคนี้จงตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะนาคนะ ให้นาคกราบคุณพ่อสามครั้งกราบแดด